สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ยโสธรานะคะ ภาคเช้าวันนี้นะคะอาจารย์ได้รับเชิญเป็นวิทยากรนะคะบรรยาย คุณธรรมจริยธรรม นะคะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการ พัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะภายใต้โครงการสู่ร่มอารามเนาะ ค่ะ ตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดนะคะก็น่าจะสักประมาณเจ็ดวันแปดวันนะคะเนาะตลอดเลยตั้งแต่เช้านะคะจนถึงเย็นนะคะแต่วันนี้สายชั้นเป็นอนุบาลก็จะเป็นครึ่งวันนะคะในการที่จะพาเด็กตัวน้อยๆนะคะเดินชมสถานที่บริเวณนะคะอันนี้ก็คือสำนักงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์แห่งที่สองธรรมยุทธ์วัดป่าโยธาประสิทธิ์นั่นเองนะคะซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานแล้วก็เป็นที่ทำงานของเรานะคะอ่าเป็น หน่วยงานและเป็นที่ทำงานในเรื่องของการอบรมคุณธรรมจริยธรรมในแต่ละปีนี้ก็จะมีผู้ที่เข้ามาอบรมเนี่ยจำนวน หลาย เกือบจะเป็น ห้าสิบถึงแปดสิบโรงนะคะต่อปีหรืออาจจะเป็นปีละร้อยโรง ทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่นั่นเองนะคะท่านผู้ชม